สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็พบเจอกับผมแล้วก็น้องๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกินบาร์บีคิวนะครับผม
บาร์บีคิว
ภาษาอะไรเนี่ย อิตาลีไหม
ไม่รู้
<laughs> บาร์บีคิวซะด้วย
เดนมาร์กเดนมาร์ก
อือหือ แสดงว่าไอ้จบนอกมาเหมือนกันนะ
จบนอก นอกบ้าน
นอกบ้านนอกเมือง
นั่นไง
วันนี้หลังจากที่เราห่างหายจากการแข่งขันไปนานนะครับ
แข่ง เป็น
เกือบเดือน
ผมวันนี้
เดือน
วันนี้เราจะกลับมาแข่งกันอีกครั้งหนึ่งโดยการกินบาร์บีคิวนะครับผม สำหรับคนแพ้วันนี้นะฮะ
บักนาวหนึ่งลูก
มะนาวทั้งลูกครับผม
มะนาวทั้งลูกทั้งเปลือกครับผมหนึ่งลูกจัดไปเลยครับผมสำหรับคนแพ้ในวันนี้
ได้
ลูกใหญ่ๆนะครับผมนี่ลูกไม่เล็กนะครับ
น้ำลายแตกสั่วเลยไอ้
มีทั้งหมดกี่ไม้นะเนี่ยบาร์บีคิว
ไม่ได้นับเลยครับ
ซื้อมาสามสิบไม้ไม่รู้ว่าครั้งนี้เขาจะแถมให้เรากี่ไม้ <laughs>
แปด สิบสอง
เอาเป็นว่าเก็บไม้ของตัวเองไว้ดีๆนะครับผมหมด หมดถาดเมื่อไหร่แล้วก็มานับไม้ว่าใครกินได้กี่ไม้นะครับ
สามสิบห้าแถมมาห้าไม้
ฮะ จริงดิ หมัวเปล่า
ไม่มั่วลองนับดู
ครั้งนี้ไม่แถมเยอะครั้งก่อนแถมสองไม้เอง
สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ สามสองสามสี่
นั่นไง
ลดทีละไม้ครับผม
เออเดี๋ยวไอ้นับอีกรอบก็สามสามเลยทีนี้
อ๋อ เราจะมาแข่งกันเลยนะครับมีวันนี้มีทั้งหมูแล้วก็ทั้งไก่นะครับทุกคนครับ
ไก่ครับผม
เอาละครับผมรักใครเชียร์ใครนะครับผม เชียร์กันได้ครับผมเม้นมาเลยนะฮะโอเคเริ่ม
โอ้ย
อืม อืมแต่ซอสเขาอร่อยนะ อืมครับผมหนึ่งมาแล้ว
เหรอ เลย ไอ้มีคำนั้นเปื้อนมาเลย
คิดว่าสับปะรดจะเปรี้ยวนะครับเนี่ย
อืม
แต่ที่ไหนได้หวาน
ที่เหลือชนะพี่เนาะอืม
หยุดก่อนเหรอไอ้
อืมแต่อร่อยอ่ะทุกคน
ไก่แบบไก่นุ่มอ่ะ
น้ำน้ำซอสเขาอร่อยเนาะหวาน
ใช่
อร่อยดีเข้มข้น
อร่อย
อืม
ออกแบบ หวานๆเผ็ดๆ อืม อะไรยังอ่ะ
นก
หูกหูกอยู่นะ
นกพิราบมาทำรังบนบนบ้าน อืม เราจะต้องชนะวันนี้
อือหือ
เพราะว่าบทลงโทษโหดเหลือเกิน
เอาหนึ่งลูกอ่ะ
ได้นนตก
อืม
นิดเดียว
ผมจับแพ้นะ
มันก็ต้องกินซ่อม
อืม อืม
อืม
อร่อยก็อร่อย
ไก่แบบสุดยอดอ่ะ
นี่นะครับนี่นะนี่นะ
อืม
ให้หมดทุกชิ้นนะครับผม
ที่ตกไปก็ต้องให้หมดนะครับ
ล้างน้ำมาให้
ใช่
ไม่เป็นไรเอารวมให้มันตกไปแล้ว
นิดเดียวไงไม่เยอะ
อืม อืม พริกยังไม่สุกเลยอ่ะ เผ็ด
อืม
ไม้ของตัวเองไปไหน อ๋อ ฝากไว้
อย่าขโมยแล้วกัน
<laughs> อย่าเผลอก็แล้วกัน <laughs> หนึ่งไม้มีค่า
ได้
เราอาจจะสูสีกันหมดเลยก็ได้
เพราะว่าเราไม่รู้แน่จริงว่าไม้มีกี่ไม้นะครับผม
ใช่
อืม
อือหือ
เพื่อน
ตอนนี้รู้สึกว่า เริ่มอิ่มเพราะว่า ไปกินเครปมา
ถ้าไม่ซื้อมาแบ่งเลยอะพี่เกมอะ
<laughs> อืม กินช่วงที่รอบาร์บีคิวเนี่ยเขาเขาย่างอ่ะ หิวข้าวด้วย อืม รู้สึกตันๆครับผม
โอ๊ยโอ๊ย
เผ็ดอะ น้ำตาคอเลย
อืมผมกินหมูดีกว่า
ที่ช้านี่เพราะเผ็ดใช่ไหมดูเหงื่อดูดูไม่เหงื่อแตก
ใช่
อืม
อร่อย
อือหือ อือหือ
<laughs>
หมดเลย ไม่เป็นไร คลิปนี้อาจจะมุมมามนิดนึงนะทุกคนนะ
มันนิดนึงละปากผมไปหมดละ
ไม่เป็นไร มันเป็นการแข่งขัน อือหือ ใกล้แล้วครับผม
หนึ่งไม้มีค่า
ใช่
อืม
อืม <laughs> อันนี้เราไม่รู้เลยนะครับผมว่าใครกินไปกี่ไม้นะครับ
ต้องรีบเลย ใช่
ตอนนี้ก็คืออยู่ในไม้ อยู่ในมือแล้วไม้สุดท้ายอ่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวรู้กัน
แต่ดูดูแล้วผมผมว่าผมเยอะกว่า
หยิบขึ้นมาอะไรตัวเองหมดแล้วอะ นับเลย ลูกเริ่มอ่ะ นับวางนะครับ
หนึ่ง โอ้ยเผ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อืม
แปด เก้า
เอ็ด
สิบ สิบเอ็ด
โอ้ผมสิบสอง
พี่เกมอ่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อะไร
สิบสอง ผมชนะดิผมสิบสองอ่ะ
ทำไม
คุณเสมอกันคนละครึ่งลูกครับ
เออคนชนะต้องโดนไอ้
<laughs> เฮ้ย
<laughs>
ตกลงมันกี่ไม้อ่ะ
เดี๋ยวนับใหม่กัน
ฮะ
สิบ สิบ
เขาแถมมาสี่ไม้
เหรอ
ไอสิบเอ็ด นนสิบเอ็ดน้องสิบสอง
อืม
สาม
เออใช่แถมมาสี่ไม้
อ่า
แปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดไม้อ่ะ
ใช่แถมมาสี่ไม้ครับผม
สิบสองครับผม
ไม่เป็นไรคนละครึ่งเราอะ มีดมีพอดี
โอ้ไอ้ไอ้เป็นไอ้กะเสียสละขึ้นได้แล้ว
บอล
ห้ามคายนะครับหมดนะครับ
<laughs> มันลูกใหญ่เลยเกินอ่ะ
ธรรมดาผมชอบของเปรี้ยวด้วย
โอ้ย
มะนาวหนึ่งลูกไม่เท่าไหร่หรอก
มา
หมดนะครับกลืนนะครับเคี้ยวนะครับ
ขอจำ จำ จำซอสนะ
นี่มีช้อนให้จ้ำ
ใช่มีซอสให้จำ ลดความเปรี้ยว
<laughs> จ้ำคืออะไรอ่ะ
นิดหน่อย
จ้ำคือจุ่มจุ่มจุ่มหรืออะไรจ้ำ
จำจุ่มนั่นแหละครับแบบ จิ้มซอสอะ
เสมอคนเสมอก็จัดคนละครึ่งครับผมแหมมิตรชนะอีกแล้วครับ
ก็วันนี้หมายแบบเป็นโนหนึ่งไง
ขี้โมวันเดียวหรือเปล่า
ไม่
อืม
วันอื่นคุณอาจ
เป็นไร
วันเออวันอื่นก็รอดู
จะแพ้ก็ได้
โอเคมาเดี๋ยววันนี้
ว้า
เอาตามนี้ก่อน
ยอมรับความพ่ายแพ้
ยอมรับ อืม
ทั้งลูกนะครับ
อืม ดูหน้าดูหน้าอย่างไร ดูหน้า
น้ำตาไหล
อืม <laughs> ก็เกลือ
เออ
ห้ามคายหมดลูกครับผม
อืม เจอหมดนะเปลือกอ่ะ
สายตาอาฆาตแค้น
อย่ามาคาดแขนผมผมกิน ไม่เกี่ยวกัน
ถึงแม้ถึงแม้เป็นมะนาวอ่ะแต่ก็กินยากนะ
ใช่
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวเปลือกมันตัวมันหนา
ขมขมด้วย
เนี่ยลูกใหญ่เนี่ยตัวหนามาก เดี๋ยว
เปลือกก็กินนะครับ
อืม อืม
หนาบิดหนางอหมดเลย
เคี้ยวยัง อืม ถ้าลูกเล็กเปลือกบางกินง่าย
ใช่
แต่นี้ลูกใหญ่เปลือกหนามากเลย
พี่ไม่พี่เกมกะเอามาให้แบบคนแพ้คนเดียวเลยอะทุกคน
คนเดียวอ่ะเอาแบบจัดเต็มเลยแบบเต็มเต็มเลยอ่ะอืม
นี่ไหนได้ตัวเองโดนเอง
ขังกกเลย
ค่อยๆเคี้ยว อืม อืม
อืม
เฮ้ยพี่เกมเคี้ยวได้นะ กินให้หมดนะเหมือนพี่เกมนะ
หมดอยู่แล้ว
ฟันคมไหม อืม
ก็
เออขม
ขมด้วย
ไม่ต้องกินนะทุกคนแอคเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
ขมด้วยเฟื่อนด้วย
ไม่เอา
ผิวมะนาวอ่ะ
ใช่
ผิวขม
อือหือข้างนี้เข็ดฟันแล้วอ่ะ
<laughs> สงสารจริง
หมดยัง
เกี๊ยวอยู่
พี่เกมจะกลืนได้แล้วนั่นน่ะ
อือหือ
ยังเปลี่ยนอ่ะ
ฟันมันเย็น
ง่าย
หมดยัง
เพี้ยวมาแล้ว
อืมเฮ้ย
กลืน
ขมอ่ะ
นี่ไม่เป็นเงินนะวันนี้นะ ถ้าเป็นเงินก็เสียให้ผมเต็มๆเลยเนี่ย
ผมหมดยัง โอเคจบวันนี้ก็ได้ผู้แพ้ไปที่เรียบร้อยครับผม
ก็คือ
คนละครึ่ง
ฮ่าฮ่า
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้ายังมีครับผมอาจจะเป็นพรุ่งนี้
แพ้แบบฉิวเฉียดไงบอก
แข่งกินสปาเกตตี้
สปาเกตตี้เลยเหรอ
อืมผัดสปาเกตตี้ขี้เมาไปเลยพรุ่งนี้โอเค
พรุ่งนี้ผมไม่กินข้าว
กินเสร็จปุ๊บเมา
คอยติดตาม <laughs> คอยติดตามชมกันนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มาแข่งกินบาร์บีคิวครับผม ได้ผู้แพ้ผู้ชนะไปที่เรียบร้อยครับผมแต่ขมมากเลยขมติดปากเลย <laughs> โอเคครับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
บ๊ายบาย ชนะ
แต่ก็แค่ไม้เดียวนะ
สิบเอ็ดได้ไงเนี่ย
อืม
สิบสองครับผม
แค่ไม้เดียวนะ
อย่าอวยสิบสองครับผม
ว้า